ช่วงเวลานับจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่านพบกับ
จ้องตาโน
Okay.
มาสูตรผู้ชายมักตำครับเนาะแต่ไม่แนะนำสูตรตำแซ่บๆนะครับเด้อสูตรตำแซ่บๆนะครับเนาะนะครับมานะครับ มาเบิ่งกันครับ มาดูนะครับ
Okay.
นะครับเนาะนะครับเราต้องตวงก่อนนะอันนี้นะครับเนาะต้องตวงก่อนนะครับนะสูตรนี้ตำยังไงก็อร่อยครับ ตำยังไงก็อร่อยครับ1 2 3 4 4 กรัมครับ4 กรัมต่อเพชรต่อพริก10 หน่วยครับ แล้วก็มะนาวนะครับถ้าชอบเปรี้ยวก็3 หน่วยครับนะถ้าไม่ชอบเปรี้ยวก็หน่วยหนึ่งมาตรฐานคือหน่วยหนึ่งครับ นะหน่วยหนึ่งเนาะนะครับนะถ้าชอบเปรี้ยวก็ใส่ไปเลย2นะครับเนาะ นะครับนะ หลังจากนั้นนะครับเนาะเราก็จะมาใส่ นะมาดูวิธีตำกันเลยครับเนาะนะครับมาดูที่ครก พริก10นะพริก10 พริก10หน่วยนะครับเนาะต่อมะละกอ3 กรัมนะครับเนาะใส่ไปนะครับ กระเทียม นะครับกระเทียม4 กีบนะครับ4 กีบใส่ไปครับ นะครับ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ นะเราก็จะตำก่อนนะครับ ทิศ เอาละครับจังหวะนี้ใส่ผง ปรุงรสลงไปนะครับเนาะนะครับครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับเชฟก็จะใส่ นะครับน้ำปลาแดกหรือว่าน้ำปลาร้าของเรานั่นเองนะครับ นะน้ำปลาแดกปลาร้าใส่ลงไปนะครับประมาณนะครับนะครับ3 ช้อนนะครับเนาะนะครับอันนี้หมดแล้วนะครับเนาะนะครับเดี๋ยวขวดต่อไปนะครับ นะ จังหวะนี้นะครับใส่ลงไปได้เลยครับจังหวะนี้นะครับโอ้โหนะครับเนาะช้อนที่2ครับ ช้อนที่3นะครับเนาะจังหวะนี้นะครับใส่ลงไปแล้วนะครับผมนะครับเราใส่น้ำปลาไปด้วยนะครับนะท่านผู้ชมนะครับจังหวะนี้ครับช้อนที่3ครับท่านผู้ชมนะครับเนาะใส่เข้าไป นะครับนะช้อนที่3รวมกันเป็น4ช้อนนะครับเนาะนะครับน้ำปลาแดกโอ้น้ำปลาร้า3ครับน้ำปลา1นะครับ แล้วก็น้ำตาลนะครับเนาะใส่ลงไปครับน้ำตาลทรายแดงใส่ลงไป1ช้อนนะครับเนาะ1ช้อนโต๊ะนะครับ หลังจากนั้นนะครับเนาะนะครับปาดลูกมะนาวครับโชว์ลูกมะนาวหน่อยครับ1ลูกนะครับนะโอ้โหจังหวะนี้นะครับนะ จังหวะนี้นะครับเนาะหั่นแล้วก็หั่นตรงนี้สิครับนะครับ เอา1ลูกครับ น้ำมะนาว1ลูกครับใส่ลงไปครับนะครับ1ลูกใส่ลงไปครับเอาเปลือกมันใส่ลงไปด้วยครับนิดนึงครับเพื่อให้ได้รสชาติกลิ่นอันหอมหวนนะครับท่านผู้ชมนะครับจังหวะนี้ใส่ลงไปแล้วครับ1ลูกนะครับท่านผู้ชมนะครับนะครับ1ลูกครับนะทิ้งลงไปอีกไหมสักอันหนึ่งนะครับไม่ทิ้งนะครับท่านผู้ชมนะครับ จังหวะนี้นะครับนะรสชาติพอได้แล้วจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผมท่านผู้ชมนะครับจังหวะนี้นะครับนะจังหวะนี้ชิมนิดนึงนะครับจิ๊บจิ๊บนะครับท่านผู้ชมนะครับหลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับเนาะก็กำมะละกอนะครับเนาะลงไปนะครับ1นะครับเนาะ4กรัมครับ4กรัมครับ2 3 4นะครับเนาะ4กรัมเมื่อกี้ที่ได้ตวงไว้ครับไม่ได้เรื่องเลยนะครับเนาะท่านผู้ชมนะครับเนาะครับใส่ไปครับ4กรัมครับที่ตวงไว้เมื่อต้นคลิปนะครับท่านผู้ชมนะครับเนาะนะครับ หลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับจังหวะนี้นะครับเนาะนะครับก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับนะ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับจังหวะนี้ครับเนาะเราจะยวกให้น้ำมันออกนิดนึงนะครับ นะ เราจะยวกให้น้ำมันออกนิดนึงนะครับท่านผู้ชมนะครับนะหลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นเราจะทำอะไรกันต่อนะครับเราต้องมาเทใส่จานนะครับเนาะนี่คือรสชาติของ ส้มตำนะครับสูตรส้มตำใครตำก็อร่อยนะครับเนาะนะครับนะมะเขือเทศไม่มีนะครับวันหลังค่อยเอามาใส่นะครับท่านผู้ชมนะครับนะครับจัดได้จัดเลยครับเนาะอร่อยมากๆเลยสำหรับ นะครับเมนูนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูลงจานกันเลยนะครับเอาละครับท่านผู้ชมจังหวะนี้ก็ตักลงถ้วยแล้วนะครับเนาะนี่คือหน้าตานะครับส้มตำนะครับเนาะสูตรส้มตำใครตำก็อร่อยนะครับเนาะนะครับจัดได้เลยครับนะแต่ขาดมะเขือเทศนะครับเนาะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวคลิปต่อไปค่อยเอามะเขือเทศมาใส่ก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมนะครับเนาะจังหวะนี้ก็ตักลงจานมาแล้วครับดูสีสันนะครับอันน่าหอมหวนอัน น่ากินมากๆเลยนะครับเนาะกินคู่กับ ข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนของเรานั่นเองนะครับนะโอ้โหนะครับท่านผู้ชมดูหน้าตานะครับเนาะ จังหวะนี้นะครับจังหวะนี้นะครับกินแบบแซ่บๆนะครับเดี๋ยวผมกินให้ดูนะครับท่านผู้ชมนะครับใครกินก็อร่อยนะครับเนาะใครทำก็อร่อยครับจัดไปเลยครับท่านผู้ชมนะครับ นะ เอาไปทำกันได้ครับท่านผู้ชมนะครับเนาะนะครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมนะครับเนาะจังหวะนี้นะครับเนาะเราก็กินเข้าไปเลย ตัวนี้ครับ กินคู่กับขนมจีนครับนะครับท่านผู้ชมนะครับ จังหวะนี้เราเอามือต้วยก็ได้ครับมือต้วยแล้วก็กินครับ อร่อยมากครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป แล้วเจอกัน part ต่อไปสวัสดีครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กับเชฟด้วยแล้วกันนะครับผมเนาะขอบคุณมากครับ